พี่ไม่มีกระดาษ
อ๋อไม่มีกระดาษเหรอ
เออ เขียนให้พี่หนึ่งใจจังวะ
แล้วให้ได้เหรอ เอาเอาให้ได้เหรอคะ
ฮะ
เอาเอาให้ได้เหรอคะ
ได้ ได้
เอาแผ่นนี้เลยไหม
หนูมีเหรอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหนูก๊อปปี้อีกแผ่นหนึ่ง
เออเออขอบคุณค่ะ
คือเป็นคนอ่อนไหวง่าย อย่ามาดีด้วยนะอย่านะอย่าทำให้รักนะอีกแล้ว
แล้วทีนี้นิวรู้ว่าพี่ทีชอบไปแล้วรู้ ไม่ได้ไม่ได้ชอบพี่ทีนะแต่คือแบบว่า
ตัดตัดกำลังไปอีกแล้วอุตส่าห์มีสามในใจ ตัดกำลังไปหนึ่งเฮ้ย
เยอะไปป่ะเฮ้ย
เบอร์เลย
นิวสองเลยนะ
นิว ไม่ไม่ไม่คือกับพี่เขาบอกว่า คิดคิดในใจไอ้ห่าเออเด็กไอ้แม่แก่แดดวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟิลเลย ไม่มันพอเราเพิ่งแบบกำลังโตกำลังจะเป็นสาวเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกแบบ จากเพื่อนมันจะเปลี่ยนเป็นความรู้สึกแบบว่า
แต่คนอื่นเขาไม่เห็นเป็นกันเลยไงแล้วนิวแบบว่า
เป็นแฟนอะไรแบบนี้ เขาอาจจะเป็นบ้างแบบที่ในใจแต่บางทีแบบเราไม่ใช่จำเป็นว่าสมมติมีผู้ชายสามคนต้องเลือกภายในสามคนมันไม่ใช่ไงคือบางทีแบบมันไม่ใช่สักคนอ่ะก็ไม่ชอบแค่นั้นเอง
คือ
ยกตัวอย่างง่ายๆ แต่บังเอิญว่านิวกี้
มันหล่อจังวะ มันหล่อจังวะ
กำลังโต แล้วก็
เฮ้ยแต่นิวเป็นคนเป็นคนอย่างนี้มาตั้งนานแล้วบอกว่านิวถึงได้บอกว่าทำไมนิวไม่ คือมันก็ดูอ่ะนิวก็ดู
นิวอาจจะเจอคนน้อยปะเกี่ยวปะ
เกี่ยว แล้วไง
มันเลยเจ็บใจใช่ไหมตรงเนี้ย ถ้าเขาชมว่าเอ้ยนิวกี้ดูเซ็กซี่ขึ้นก็จะแบบอื้อใช่ปะ
ไม่เจ็บใจ สนุก
พี่แม็กอย่าทำร้ายจิตใจน้องมากเตือนไว้ก่อน
ไม่เห็น มีเหรอ
เดี๋ยวพี่แม็กจะเสียของดำไปนะ
ไหน ไหน
ถ้าพี่แม็กไม่อยากเสียของดำนะ
บ้า ไม่ได้กินอย่างนั้น อะไร
ด่วน
ใครตาม
เจอกันประตู
ไปไหน
แทนแทน blocking blocking
ขี้เกียจได้ไหม
คือมันมีอย่างอื่นน่าสนใจกว่าที่จะทำตอนเนี้ยเข้าใจปะ เข้าใจปะสนใจกว่าคิด blocking เนี่ยตอนเนี้ย เขามีอย่างอื่นคุยกันอยู่ตอนเนี้ย
นุกจังวะ
แล้วเขาอยากคุยบ้างละ
นุกจริงแกล้งคนอื่น
โอ้แก๊งนอกบ้านมันสบายอย่างนี้นี่เอง
อะไรนะ
ไม่บอก
หล่ออ่ะดูดิ
หนูมองแล้วก็เด็กขอมาก
หล่อดูดิ
อะไรอะ เนี่ยเขาเคย
เนาะ หล่อจังวะ
ใครไล่โจ
เฮ้ยชูพี่แม็กอะโรแมนติก
ร ไม่อยากคนไล่ใจเข้ากันละเหมาะกันละเหมาะกัน
นิวอะชอบพี่แม็กตอนที่เขาเป็นคนโรแมนติกมากเลยรู้ป่ะ
เอางี้ดีกว่า
อะไรอ่ะ
พี่ไม่อยู่กับพี่ออฟพี่อยู่กับพี่แม็กซ์ดีกว่าพี่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแบบโอ้ย
เฮ้ยแต่เขา เขาก็แบบ
แย่ว่ะเฮ้ยไม่นิวไม่ได้คิดอย่างนั้นไงคือแบบว่า
มีคนรออยู่เปล่า
คือนิวไม่ไม่ได้ชอบอย่างนั้นพี่คือแบบว่าชอบนิสัยอะไรอย่างงี้
ก็รู้ฉันไม่มีความหมาย
แต่ตอนเนี้ยเหมือนกับนิวรู้สึกกับพี่ออฟเริ่มเฉยๆแล้วอะนึกออกปะ
อืม ก็มัน ทุกครั้งที่เราจะรู้สึกเราต้องสกัดกั้นอารมณ์ตัวเองเนี่ยจนมันแบบชิน
เออ มันมาเอาเหอะอืม
แต่พอรู้สึกกับอีกคนเนี่ยมันเปิดได้มากกว่าไม่มากหรอก
ไม่รู้สึก ไอ้คนนี้ไม่รู้สึก
จริงเหรอ
บ้าเหรอ
อืมโอเค
พี่ทีก็ดีพี่ทีก็เป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แบบโหผู้ชายปีนี้ไม่มีเสน่ห์จังวะ
ปกติ ปกติเราเป็นคนเจอคนน้อยปะ
เจอน้อยค่ะ
เออก็พอเจอก็เจอแต่ดีๆไงถูกไหม
เออเจอหล่อๆเลย
มันก็เลยแบบเลือกยากนิดนึงเข้าใจ
แล้วที่ถามทำไม
แต่เจ๊เจออาจเจ๊อาจจะเจอคนน้อยแต่เจ๊สเปคแบบคือสเปคแบบที่เฉพาะมากมีประมาณแบบห้าสิบข้ออะไรเงี้ย
คือมันคือปัญหา
คือถ้าเจอแล้วคือรักเลยอะไรประมาณเนี้ยประมาณนี้
อืม
ปัญหานี้ก็คือตรงที่มันไม่มีสเปคไง
อืมได้หมดขอให้เขาแบบดีกับเราถูกใจเราอะไรเงี้ย
เออมันไม่มีสเปคไงมันเลยแบบชอบคนง่ายอะไรอย่างงี้
โอ้โหกันเลยทีเดียว
อืม เราเป็นคนชอบคนยาก
มันก็เลยแบบว่า ประทับใจคนง่ายอ่ะมันไม่ได้แบบชอบคนง่ายแล้วแต่ประทับใจคนง่ายอ่ะแล้วมันไม่รู้สึกมันไม่รู้ไงว่าตัวเองแบบรู้สึกแค่ไหนมันก็จะชอบคิดเกินไปก่อนทั้งที่จริงๆแล้วเราไม่ได้คิดขนาดนั้นนึกออกปะ
อืม อืม
เออเราคิดไปแค่ว่าอุ๊ยเรารู้สึกดีกับคนนี้แต่เราคือเราชอบเราแบบพร้อมที่จะให้ใจละแต่จริงๆเราไม่ได้คิดขนาดนั้นเลยอ่ะนึกออกปะเพราะนิวเคยอ่ะนิวเคยแบบว่าก่อนเข้าบ้านนะเคยจีบคนอยู่ ซึ่งแบบว่า พอทำใจอ่ะมันทำใจเร็วมากเลยแบบบ้าปะวะคือเราไม่ได้ไปรู้สึกอะไรกับเขาเลยนะแต่คือด้วยความที่แบบว่า แค่เห็นเขาผ่านมา เราก็เลยรู้สึกดีด้วย ทำ
แค่เห็นเขาผ่านมาเหมือนกัน
ทำเป็นรู้สึกดีด้วยอ่ะ
อืม
คือเหมือนเขาผ่านมาในชีวิตอ่ะ
อ๋อผ่าน อ๋อก็เลยจีบเขาก็เลยคุยกัน
ก็เลย ก็เลยจีบก็เลยคุยกันแล้วทีนี้
รักเธอเออใช่แต่ไม่มากอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
มันไม่ได้รักไงคือมันแบบว่ามันคิดไปเองว่ารัก
แม่ แม่เคยพูดให้ฟังแล้วแบบเออแม่คิดได้
มันคิดไปเองว่าเรารู้สึกแบบขนาดนั้นแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเรารู้สึกแค่ว่าเป็นเพื่อนกันอะ
อืม อืมแต่เหมือนมันมีโอกาสคือเขาก็โอเคกับเราแล้วโอเคกับเขามันบังเอิญว่าจังหวะมันดีแต่ใจมันยังไม่พร้อมขนาดนั้นอืม
ใจมันไม่ใช่แล้วก็แบบว่า ก็ไม่รู้ไงเพราะดิเป็นคนที่แบบถ้าหลงก็หลงอะหลงกับรักไม่เหมือนกันนะ
ใช่เฮ้ยมันต้องหลงก่อนแล้วค่อยรักดิมันจะรักก่อนหลงก็น้อยนะ
หลงมาก ก็มันถึงต้องห้ามใจไง
อืม
แต่กับแฟนเก่าอะ อันนั้นน่ะทั้งรักทั้งหลงเลยอะคือแบบว่า ด้วยความที่อาจจะไม่เคยมีใครไงแล้วไม่เคยสนิทไม่เคยมีแฟนที่สนิทกันขนาดเนี้ยมันเลยทำให้แบบว่าใช้ชีวิตแบบ ใช้เวลาไปไปเดินห้างไปซื้อของของเราเองอะไปซื้อของเขาเองอะต้องไปกันแค่เนี้ยคือไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนเขาเราก็ไปเป็นเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ
ไปไหนไปด้วยหมดเลยอืม
มีเวลาให้กันตลอดอะเออมีเวลาให้กันเยอะมากแล้วแบบว่าไม่อยู่ด้วยกันก็ต้องโทรคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมากมันเยอะไปอะ จนแบบว่า เยอะไปปะวะ แล้วพอเลิกปุ๊บมันก็รู้สึกแบบว่าเราเราขาดคนอื่นไปเยอะเลยจากที่เราแบบว่า รู้จักคนนี้แค่คนเดียวแบบว่าแต่เราแบบเสียเสียทั้งเพื่อนสนิทเสียกลุ่มเพื่อนที่แบบ
อืมอืม
เราเราน่าจะคุยกันได้ทุกเรื่องกว่านี้อ่ะ
อืม
และ ดี ดี ไม่หล่อที่ตบไปแล้วเนี่ย
อุ้ย เนี่ยเนี่ยจริงเหรอแล้วถ้าหล่อถ้าหล่อได้ตบก็ตบเหมือนกัน
ไม่หล่อที่ตบไปแล้ว ฮะ
ถ้าหล่อก็ตบเหมือนกัน
โอ้โหแรงเว้ยเว้ย ยังเด็กอยู่เลยนะ
<laughs>
เออเขาเป็นคนอย่างเงี้ยน่ารักดี
เด็กขม เฮ้ยโอเค
หาน้อยคนที่จะมาเล่นกับนิวไง อืมดีแล้วนิวประทับใจตอนที่บอกว่านิวไปกอดพี่แม็กแล้วพี่แม็กเขาไม่รังเกียจนึกออกปะ
อ๋อ
พี่แม่ไม่รังเกียจอะไรอยู่แล้วค่ะเขาชอบ
เรามองเรามองเออเราเรามองค่าเราขนาดว่าเขาต้องรังเกียจต้องรำคาญเลยขนาดนี้เหรอ
โอ้กลัวมากกลัวคนรำคาญมากอะ
ไม่อ่ะ
อย่างเจนนี่อย่างเงี้ย นิวเห็นป่ะที่ตอนที่เจออกอะที่แบบว่าเจออกหรือช่วงไหนวะ นิวช่วงแรกๆนิวชอบเข้าไปบีบหน้าไปจูบปากอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อืมก่อนก่อนก่อน
แล้วทีนี้ พอนิวรู้สึกว่าเจไม่ไม่เล่นกับนิวนิวก็จะห่างไปเลยอะนิวคือเจรำคาญอะไรเงี้ย
เจ้หน่อย
ฮะ
หลังๆเจ้จะหน่อยๆอ่ะ
เออแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาไปจุนจ้านกับเจ้มากไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่หนูหนูแบบทุกคนอะแบบ
เราอะเหรอ อืม
ว่าแบบไปจุนจ้านมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เลยบอกว่าบางทีอ่ะมันเป็นอารมณ์นอยในช่วงนั้นแล้วเราเข้าไปตอนนั้นไงแต่ถ้าถามความรู้สึกลึกแบบไม่ต้องลึกๆอะความรู้สึกธรรมดาของทุกคนในบ้านคือไม่มีใครรำคาญ
อืม
คือชอบด้วยซ้ำแต่ว่าบางทีเราอาจจะแบบ อาจจะเป็นอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งบอกไม่ถูกเหมือนกัน
เขาถึงเขาถึงเป็นคนไม่ค่อยสนิทกับใครนะเขาถึงเป็นคนที่แบบว่า กับ กับคนที่ร่วมงานกันใหม่ๆอย่างเงี้ยบางคนก็จะสนิทเร็วมากอย่างเจนนี่อย่างเงี้ยจะสนิทกับ
อืม
ทุกคนเลยอะซึ่งนิวเห็นเลยว่าเออดีเนาะแต่ว่าเขาเขามีวิธีการที่แบบคือเขาไม่ได้มีวิธีเขาเป็นอย่างนั้นของเขาอยู่แล้วแต่เราอะเราเราไม่กล้าไงที่จะแบบ
อืม
เข้าไป มันเหมือนกับ เราถูกเวลาปะวะอะไรอย่างเงี้ยมันจะคิดเยอะ
อืม
<coughs> แต่ว่า แต่ก็ แต่พอแบบเรามีพอเราได้คุยกับเขาแล้วเออเขาก็ดีกับเรานะเว้ยอะไรเงี้ยเราก็คิดมากไปเองมันก็จะมีแบบ
อืม
feel เนี้ยเข้ามาอะไรเงี้ย
อืม
อืม วิธีอย่างเงี้ยไม่ได้คิดจะสนิทด้วยเลยนะแต่พิธีเป็นคนทำให้นิวแบบว่าสนิทใจที่จะแบบเล่นกับเขา
อืม
เมื่อวานให้หอมแก้มเขาคือนิวก็แบบว่าเออนิวรู้ว่าเขาสนิทใจไง
ตึง
ก็ผ่านกระจกอะ
ใจ
เออก็แบบ
คือพี่ทีอย่างงี้ใช่ป่ะพี่
พี่แม่ตกใจ
นี่กลับมาแล้วก็เลยอ๋ออย่างเงี้ยที่เราตกใจพี่กลับมาแล้ว
เออคือมันสนิทใจไง
โอเคทำคืออย่างงี้
เออมันสนิทใจตายละ
แต่แต่ถ้าไม่มีกระจกกั้นเนี่ยคงจะแบบเออ โอไปแล้ว
เออ
แต่คือแบบมันก็ยังเป็นกระจกกั้นก็เออมันรู้สึกแบบ ไม่ตะขิดตะขวงใจยังแบบเออ
อย่างพี่แม็กอย่างเงี้ย